เราจะหงส์หรือจะนกสำหรับใครนะคะที่ในเรื่องของความรักกำลังอยู่ในจุดที่ค่อนข้างไม่น่าที่จะชัดเจน ดูเป็นอะไรที่ complicate มากๆเลย ยังไม่รู้ว่าจะสมหวังไม่สมหวังหรือใครที่โสดมานานมาดูกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะกติกาง่ายๆมากๆ ให้ทุกคนทำตามแม่หมอนะคะ ทุกคนตั้งจิตนิ่งแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ขอเทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าของกายสังขาร ช่วยเปิดทางในการทำนายครั้งนี้ด้วยเถิด ว่าในวันวาเลนไทน์นี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของข้าพเจ้า จะหงส์หรือนก จากนั้นนะคะให้ทุกคนจ้องมาที่กองไพ่ แม่หมอจะหยิบไพ่นะคะจำนวนสองกองไว้อยู่ในมือ แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนเลือกว่าจะเอาซ้ายมือและขวามือ ดูไว้ว่าจะเลือกกองไหน แล้วเตรียมรอรับคำทำนายหลังคลิปได้เลยค่ะให้ทุกคนนะคะ มองมาที่ไพ่ทั้งสองกองนี้ กองไหนดึงดูดมากกว่ากัน ระหว่างซ้ายและขวา แล้วรอรุ้นคำทำนาย pick a card นี้ได้เลย ว่าคุณจะหงส์หรือจะนกค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะก็มาเข้าสู่คำทำนายกัน แม่หมอขออนุญาตเปิดที่มือขวาของแม่หมอก่อนเลยละกันนะคะเราจะเห็นว่าเราเปิดกันสดๆเลยนะ ไม่ได้มีการเลือกหยิบคัดสรรไพ่ไว้ก่อนเลยนะคะทุกคน อ่า มาจู ในวันวาเลนไทน์นี้นะคะ โชว์ขึ้นมาว่า ใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันจะชัดขึ้น ชัดในทางที่นกค่ะ <laughs> ตีความไปว่าคุณจะนก คุณจะจบแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ โอเค มันชัดเจนขึ้น ชัดให้รู้ว่าเราไปต่อไม่ได้ ใจหายไปเลยในอากาศนะคะ มันหายไปเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่า โอเค ฉันไม่ต้องรอกับคนนี้ ฉันไม่ได้ไปต่อกับเขาแล้ว ฉันต้องบินออกมาแล้วค่ะ เป็นนกที่ต้องบินบินบินกลับหารังตนเองเลยนะคะ แล้วก็ต้องทำไมคะ รักษาใจของตนเองไม่ว่าจะเพศหญิงไม่ว่าจะเพศชายนะคะอยู่คนเดียวมีความสุขกว่าเยอะ เขาว่าอย่างนี้ตัวไพ่นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเศร้าใจไปสำหรับใครที่นกนะคะ ทีนี้มาดูการสำหรับคำทำนาย กองซ้ายมือมาดูซิว่าจะหงส์หรือจะนกอีก ไพ่ก็ค่อนข้างที่จะ โอเคไพ่ค่อนข้างที่จะดีกับเราตรงที่พอเราตั้งโจทย์มาว่า อันไหนหงส์อันไหนนกมันต้องแยกชัดเจนแต่ต้องมาลุ้นว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันมีโอกาสเกิดมาเป็นนกทั้งคู่ล่ะจะว่ายังไงใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยโชว์ขึ้นมาว่าคุณ ไม่นกค่ะเพราะอะไรมันขึ้นมาว่าความสัมพันธ์ใช่มันไม่ชัดเจนแล้วมันใครที่โสดอยู่ก็ดูแบบว่าดูท่าว่าอุ้ยฉันจะเหงาฉันจะแบบว่าเศร้าสร้อยไม่มีใครนู่นนี่นั่นในเรื่องความรักมันจะไปต่อได้ไหมมันดูลุนๆตุ้มๆต่อมๆแต่สุดท้ายท้ายที่สุดค่ะโชว์ขึ้นมาว่าค่อนข้างที่จะสำเร็จแต่คุณต้องพยายามนะความหมายคือคุณจะสำเร็จคุณจะหงได้เนี่ยคุณต้องพยายามนะคุณต้องทำอะไรบางอย่างมันโชว์ขึ้นมาว่าคุณต้องทำแล้วคุณจะเป็นหงได้ดีลนี้คุณจะสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ที่โชว์ขึ้นมาสิ่งที่กังวลอยู่แม้ว่ามันจะต้องแบบพยายามหรือทุ่มอย่างหนักแต่เพื่อให้วาเลนไทน์นี้ฉันเป็นหงส์แล้วแล้วก็ สู้เขาค่ะนะคะสู้เขาเนาะแล้วคุณก็จะสมหวังโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคำทำนายที่เอ่อเขาเรียกว่า pick a card เนาะที่แม่หมอตั้งใจทำพิเศษมาให้กับทุกคนได้มาร่วมสนุกกันสำหรับใครนะคะที่ชอบแล้วก็อยากจะติดตามหรือว่ารอดูคลิปอื่นๆใหม่ๆนะคะก็สามารถกดติดตามกด subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะแม่หมอจะได้มีกำลังใจมาพบกับทุกๆคนอยู่เรื่อยๆเนาะ